รูป
เออ
คู่เราแล้วแบบมีคอมเมนต์แรงๆเราเห็นหรือยัง
อืม
มีคนเล่าให้ฟังแล้วค่ะ บอกว่ายิ้มไม่เหมือนนางเอก
เออ
เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าน่าเกลียด
ว่ายิ้มไม่สุภาพ
เราเสียใจไหม
เรารู้สึกยังไงบ้าง หนูก็ ยิ้มของหนูแบบนั้น
เออ
ก็มันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนค่ะก็ว่าเขาไม่ได้
อืม
เซ็งไหมยาย่ามีประเด็นเกี่ยวกับไอจีอีกแล้ว
นี่แล้วเออ
ไม่หรอกค่ะก็ มันก็มีทุกวันนะคะบางวันก็อาจจะแบบอ่านไม่ทันด้วยซ้ำแล้วแบบก็ลืมไป แต่เริ่มชินแล้วอะค่ะ
รู้สึกดีใจไหมครับที่พี่ไมค์ออกมาปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ตอบกลับอย่างงี้
อ่ะอันนี้ก็มีคนให้ดูเหมือนกันค่ะก็น่ารักดี
เออ เออ
ก็พี่ไมค์ก็ เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบ nice มากเลยอย่างเวลาต่อไป
เรียกว่าเราโล่งใจได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เรียกว่าโล่งใจได้ไหม
โล่งใจ
ลง
ไหม คือแบบว่าเบาสบายอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้อง
เออ แต่มีคนมาปกป้อง
อ๋อก็มีคนมาปกป้องก็ดีค่ะแต่ จริงๆแล้วก็พยายามไม่คิดเรื่องแบบใครมาคอมเมนต์เพราะว่ามันเป็นแบบโซเชียลมันเป็นอะไรที่แบบกว้างมากอะค่ะบางทีคนเขาก็อาจจะมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นบ้างอะไรบ้างแต่หนูก็ไม่ค่อยซีเรียส
เออ
เหมือนก่อนหน้านี้เราก็โดนมาแล้ว
ยาย่าคะหนูจะต้องระวังตัวไหมเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยจะต้องเก๊กหน้าตลอดเวลาไหมหรือไปปล่อยเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
หนู ถ้าแบบถ่ายกล้องแบบถ้ามีคนแบบเอากล้องมาถ่ายแบบนี้หนูเป็นคนที่เก๊กหน้าไม่ค่อยได้สรุปแล้วหนูก็จะ
อ๋อ
แบบนี้ค่ะแต่ก็เริ่มดูแล้วล่ะค่ะเอ๊ะรูปนี้เราสวยไหมเอ๊ะไม่ได้แต่งหน้าเอาเปิด360ไป retouch รูปนิดนึง
เออ เออ
เราชินแล้วไหมคะกับคนที่แบบมาคอมเมนต์เราแบบว่าเรา
แต่เรา เออ
หนูว่ามันไม่มีวันที่จะชินเลยแบบที่คนมาแบบมาคอมเมนต์แรงๆแต่ก็หนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
เออเออ
ก็พยายามมันก็เป็นบทเรียนที่ดีค่ะต่อไปนี้หนูจะพยายามอัพโหลดรูปที่แบบสวยๆ
อ่าแต่มันก็มี
แสดงว่าตอนนี้เราก็คัดรูปที่จะลงทุกรูปเลย
ใช่แบบหนูนานๆที่จะถ่ายรูปแบบนานๆที่จะอัพโหลดด้วยซ้ำ
ความสัมพันธ์เรากับพี่ไมค์ยังไงกันแน่ครับ
พี่ไมค์เรียนคณะเดียวกับหนูแล้วก็ บางวิชาหนูก็ไม่ได้ลงเรียนพร้อมเพื่อน
เออ
ก็เลยจะไปเรียนกับรุ่นน้องก็จะได้เรียนกับพี่ไมค์ <laughs> ใช่ค่ะก็แบบเจอกันที่มหาลัยเกือบทุกอาทิตย์อะ
อืม
สนิทกันไหมคะยาย่า
สนิทกันมาก
ก็สนิทนะคะน้องสาวพี่ไมค์เป็นแบบเพื่อนสนิทหนูคนหนึ่ง
กลัวถูกจับโยงไหมว่าจริงๆแล้ว
แต่มันมี
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เออ
อันนี้ไม่ค่ะหนูว่านานๆทีจะเจอพี่เขาแบบไม่ได้ทำงานแบบตอนที่ไปเรียนก็คือเรียน
อืม
แล้ว พี่เขาก็ไม่ได้จีบหนูหนูก็ไม่ได้
ฟันธงว่าพี่น้องแน่นอน
เออ ใช่ค่ะ
อายายาครับเออที่เราไปถ่ายละครกับณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นมีคนมาว่าเรานอนห้องเดียวกันอะไรอย่างงี้พี่ณเดชน์ออกมาตอบแล้วเออ
เออเป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็อยู่แบบ
เออ เออ
มันเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างเล็ก
อืม
แล้วก็มีชั้นน้อย ทุกคนก็อยู่ติดกันหมดเลยค่ะคือแบบ
อีกสามคำถามค่ะ
ทีมงานนักแสดง
เออ
พี่ๆช่างหน้าช่างผมก็อยู่ที่เดียวกันนะคะมัน
ตกใจไหมเมื่อกี้อุ้ยเลยข่าวนี้
อันนี้ก็ค่อนข้างอุ้ยนะคะคือ
เออ
มันเป็นไปไม่ได้มากๆ
ซีเรียสเพราะเราก็เสียหายนะ
ไม่ซีเรียสค่ะเพราะมันเป็นไปไม่ได้
คุณแม่เราว่ายังไงบ้าง
เจอข่าวนี้เรางงไหม ก็งงนิดนึงค่ะแต่อาจจะแบบคนอาจจะแบบคิดว่าอ๋อตอนที่ไปแต่งหน้าคือช่างหน้าช่างผมเขาก็อยู่ในห้องนั้นมันก็คือ
อ๋อ
แต่งหน้าประมาณตี 3ตี 4แล้วก็แบบ
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ความเข้าใจผิดมากๆแม่เหรอแม่ว่าอะไร
คุณแม่เขาว่ายังไงบ้างไหมคะ
แต่เ
ไม่หรอกไม่หรอกค่ะ
มื่อกี้ณเดชน์ค่อนข้างที่จะกังวลกลัวเราจะเสียหาย
เออกลัวจะเออ
ไม่หรอกค่ะอันนี้แบบ เคลียร์ได้เลยค่ะว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนอนในห้องเดียวกันค่ะแต่งหน้าทำผมแล้วก็แบบ fitting ในห้องนั้น แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ